ตอนนี้คณะมาอยู่ติดกับชาวนักท่องเที่ยวชาวศรีลังกา มาจากศรีลังกา
එන්න. යන්න කමක් නෑ එන්න. ඕගොල්ලෝ යන්න.
เขาก็ยังบ้านนอกบ้านนอกอยู่มาติดว่าเจอเทคโนโลยีญี่ปุ่นเนี่ยเขาฉลาด เขาทำเป็นที่หมุนตรงนี้นี่ไม่ให้คน อินเดียเนี่ยรัดคิวกันต้องหมุนเอาตรงนี้เจอหลายคนติดกับ ญี่ปุ่น ตรงนี้ว่าศรีลังกาติดกับญี่ปุ่น
තව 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 තව.
คือ โยมเขาก็มาจาก
එන්න එන්න ඉස්සරහට එන්න.
ต่างถิ่น เขาก็งงๆมาเจอเทคโนโลยี
නෑ අරන් ඕම
ญี่ปุ่น
හැරිලා යන්න ඕම හැරිලා යන්න.
ดักชาวศรีลังกาติดกับเยอะ
යන්න ඉස්සරහට යන්න.
โอ้ยตลกดีขำ
යන්න යන්න.
อะไรนี่เขาทำเพื่อป้องกันไม่ให้ คนน่ะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันต้องรอเนี่ย
ආ ඕම ඉන්න ඕම ඉන්න. කියන්නේ නෑ කියන්නේ කොහොමද? අය අංකල් පස්සේ කිව්වා අර ඉන්නේ අංකල් කවුද?
เจอเทคโนโลยีของญี่ปุ่นศรีลังกามึน นี่ดู มาอันนี้ที่เชิงเขาคิชฌกูฎทางขึ้นเป็น ทางขึ้นกระเช้า แปลกมากชาวไทยส่วนใหญ่จะเดินขึ้นแต่ชาวศรีลังกานี่ทั้งที่แข็งแรงกว่าชาวไทย
අන්තිමට ඉන්නේ.
นะไม่ยอมเดินจะนั่งกระเช้าญี่ปุ่น
නෑ.
เหตุผลก็คือต้องการซึมซับต้องการได้รับบรรยากาศ ของชาวญี่ปุ่น เนี่ย นั่งกันทุก นั่งกันรอนั่งกระเช้ากันทุกคนเลย เนี่ย